เอาไม่นานไม่นานเข้าไปนั่ง ไม่นานเข้าไปนั่ง อ่ะ เอาอย่างนี้ เมื่อกี้เราเห็นท่าเต้นไปแล้ว เมื่อกี้เราเห็นท่าเต้นไปแล้ว เมื่อกี้เห็นท่าเต้นไปแล้ว ในแถวผู้ชาย นะแถวผู้ชาย ไหนครับผม ตรงไหน ไหนเลย แถวผู้ชายอยู่ไหน ในแถวผู้ชายไม่ขึ้น อ่ะเอาอย่างนี้เราจะมาแข่งกันครับ มันมีหนึ่งสองสามสี่สี่แถว อ่ะเอาอย่างนี้ แถวที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งสมมติตั้งใจนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเอาไปกลุ่มนะครับ ใครแพ้เมื่อกี้เนี่ยครับ เอาไปกลุ่มนะครับ กลุ่มนี้สองกลุ่มนี้ ตั้งอกตั้งใจก็ถึงขออกตั้งใจ ท่องตั้งแต่ตั้งอกทำห้องด้วยทำท่าประกอบด้วย ท่องไปดิตั้งอกตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่วันนี้ขอจงตั้งใจพอ ทดสอบเอาห้องครับห้องห้องทำท่าประกอบด้วยหนึ่งสองสาม พอแค่นี้แหละหน้าที่ของเราโอเค เออ สอนอะไร ตั้งแต่ตั้งตัวตั้งตนตั้งตัวตั้งมั่นฝึกฝนไปฝันฝ่าฟันฝันไป เอาทดสอบ ตั้งตัวตั้งตนตั้งตนตั้งมั่นฝึกฝนไปฝันฝ่าฟันฝันไปพอ พอพอแค่นั้นพอ เนี่ย อันนี้ สอนอันนี้ อบรมบ่มเพาะไปถึงสวมใส่ศีลธรรม รับทดสอบ อืมอันนี้สองแห่งนี้ ตั้งอกตั้งใจใหม่ไปถึง ขอจงตั้งใจพอโอเค ทดสอบ ตั้งอกตั้งใจ โอเค แค่นี้แหละ คราวนี้เรามาแข่งกัน กลุ่มไหนช้า ลุกขึ้นทั้งกลุ่มเลยนะครับ เราจะพากันเต้น โอเค เอาอย่างนี้ดูมือพระอาจารย์ถ้าพระอาจารย์ชี้ไปอย่างนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง ชี้มาอย่างนี้กลุ่มที่สองอย่างนี้กลุ่มที่สามอย่างนี้กลุ่มที่สี่โอเค ทดสอบ อย่างนี้กลุ่มที่หนึ่งมีกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่ ทั้งหมดทราบ ผิดคนเดียวนั่นหมายถึงทั้งกลุ่มครับผม ทดสอบ อย่างช้า มั่วมั่วมั่ว มันต้องเร็วกว่านี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าได้ได้เนี่ยช้าเอาใหม่ช้าช้าช้าเต้นท่านี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับช้าเต้นเมื่อกี้แหละเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง เปิดเป็นเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกก็ได้มันฟรีฟรีสไตล์อยู่แล้ว เออ ย้ำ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 กันหน่อย ดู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  ดูท่านี้นะครับ อ่าดูท่านี้ดีๆนะ นะ ทั้งกลุ่มนะครับทั้งกลุ่มนะครับ ไม่ใช่คนเดียวนะครับ ใครไม่เต้นวันนี้อดข้าวเที่ยงเลยครับวันนี้ นี่ นี่ เอามันเป็นคนเดียวครับผม เอาพอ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 เป็นเครื่องบันเทิงใจ เอาพร้อมกันนะครับ อย่างนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่ใครช้าไม่ใช่ ชี้ปุ๊บชี้กลุ่มไหนให้เลือกกลุ่มนั้นนะครับ ชี้กลุ่มไหนให้เลือกกลุ่มนั้นจำแค่ท่อนของตัวเองนะทั้งหมดพอทั้งหมดทราบ ทั้งหมดทราบ